สวัสดี วันนี้เรามาเที่ยวเขาค้อกัน
สวัสดีเขาค้อ
วันนี้เรามาพักที่เขาค้อ3 วัน 2 คืน ไปทะเลมาแล้ว กลับมาเจอ ภูเขา กันบ้าง <laughs>
โอ้ยอากาศเย็น 25แล้วนะเนี่ยอากาศ
คืนแรกเราพักที่บ้านบนเขา เดี๋ยวจะให้ดูวิว
5 โมงเย็น25 องศาโอเค
ดูวิวซะก่อน เห็นกังหันกันไหม ก็คือ ที่เนี่ยที่พักที่เนี่ย จะเป็นวิวกังหัน พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปเล่น ข้างบนกัน ชื่อบ้านพักก็คือบ้านบนเขาเขาค้อ ราคาไม่แพง เรามาวันศุกร์ก็ 5,990 5,900 5,900 มีน้ำแข็งให้ วิวคือ หลักล้านมาก บ้านนี้เขามี2 ห้องนอน ประมาณ10 คน นี่ห้องที่1ประมาณนี้ นอนได้6 คน ห้องที่1มีห้องน้ำข้างบน1ห้อง ข้างล่างใช้ประกอบอาหาร1 ห้อง
ซอฟเจลกันยุงไหมจ๊ะ เหมือนว่าในรถเรามี
อันนี้ห้องที่2ก็นอนได้อีก4 คน 10 คนพอดี แล้วก็มีบ้านพักเป็นหลังเล็กๆอีก ประมาณ 4-5 หลัง อ๋อ หลายหลังอยู่ หลังเล็กๆจริงๆ ไปดูข้างล่างกัน
ว่าเราไปกล้องถ่ายด้วยลูก
อ่าฮะ ที่นี่ก็มี
ถ่ายตามไปเลยถ่ายไป
สองชั้น พื้นที่ครัวของเรา
หายจริงไหมเนี่ยพร้ หายเลยเหรอ
แต่ไหลกระตุกแล้วเมื่อกี้ อยากถ่ายอยากเอาใจไงถ่ายก็ได้
กูก็ไม่อยากจะ <laughs> กูไม่อยากจะทำร้ายน้ากู
คาเฟ่ป่าสน ที่นี่คาเฟ่ป่าสน เราแวะมากินกาแฟก่อนจะไปทำกิจกรรม บรรยากาศชิลมาก คาเฟ่ป่าสน อากาศประมาณ 25 องศาที่เขาค้อ อากาศดี เย็นแต่มีแดด อากาศดี
อุ้ย ตกใจเลย
อากาศดีค่ะ
เรียคะ
แต่ดูแดด
ดีไม่ตาย เอาวางไม่เอา หนึ่งรูปเอา
เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมที่อื่นกันต่อ คิดว่าน่าจะเป็น กังหัน น่าจะมีกิจกรรมเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปดูกัน
40 บาท นั่งได้สองคนนั่งได้สามรอบ
จุดแรกที่นี่มี 5 จุด
อยู่หน้าไม้ชุดละ20 บาท
ที่นี่มี 5 จุด ตอนนี้จุดแรกเล่นฟอร์มูล่ามง
รถ ATV 150 บาท
ใช่ตรงนี้มงเหรอ
ใช่เมื่อกี้เขาบอก
โอเคโอเคฟอร์มูล่ามง
ปะ
5 จุดอันนี้จุดแรก
ใช่ค่ะ ไปดูดิ
เดี๋ยวเราจะเก็บทุกจุดเลยเนาะ
อ่าฮะ เราจะไปขี่รถมงกัน yes ดูต้นไม้ไว้เลยนะ
ไป
ดูต้นไม้ไว้เลยนะ
โอเค โอเค เอ้ยคันแรกไปแล้วพี่หง <laughs> เย้ มาแล้ว พี่อามอย่าเร็วอย่าเร็ว
บายบาย
bye bye ฟอร์มูล่ามงเอ้ย
ไปค่ะ
มาแล้ว
เฮ้
ผ่อนไปผ่อนไปผ่อนไป
ไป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  ทำไมมันไปช้าล่ะ
ก็เธอเบรกทำไมล่ะเธออย่าเบรกเธอปล่อยเบรกดิ <laughs> ดึงเบรกโอเค ไปตามมองถนนมองถนนไว้ มองถนนไปไอ้บ้าเบรกเบรกเบรก โอเคเดี๋ยวเราเล่น ชิงช้ามุ้งใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ ชิงช้าอยู่นาน แต่ถ้าอยู่ แป๊บเดียวไม่ได้
ชิงช้าอยู่นาน
อ๋ออยู่นานนึกว่าอยู่นานเรื่อยเราไม่จอดละ เว้ยเสียมันเร็วเว้ย bye bye กล้องหน่อย bye bye
ชูมือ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 
เสียวอ่ะ เร็วเสียว ไปแล้ว
ไหวไหมพร้อมไหวไหม
ครบรอบนะครับ
เป็นไงครับพี่ตูน
เสียวท้องนิดหน่อย
เฮ้ย เป็นไงครับแม่นกเป็นไงครับ
ไม่ต้องกลัวลุงนกอยู่สูง
เป็นไงครับแม่นกเป็นไงครับ
เสียวตอนข้างหลังอ่ะ เสียวไหมเสียวไหมบอส
เสียวนิดหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อย
นกก็พูดขึ้นมาว่าข้างหลังเสียว เมื่อกี้นกลงมาบอกว่าข้างหลังเสียว ข้างหน้าไม่ใช้ไม่ได้แล้ว
ปกติข้างหลังจะเสียวอยู่แล้ว แม่เสียดายพี่หงไม่ขึ้น
อามสู้ๆนะ
เอ้ยสวย
อยู่ตรงไหนโอ้
ข้างล่างสีฟ้า โอเค
ในราคาที่
หนึ่งจองจ้ำ
มันลงมาแต่ข้างล่าง
ลงจากข้างล่างนะเผื่อขึ้น
ต้องยังไงเชิดขึ้นมานิดนึงอย่างนี้เหรอ
ข้างหน้านี่เหรออ๋ออันนี้
เฮ้ยเก้า
เฮ้ยอะไรวะ
อีกหน่อยนึง
เก้าแล้ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ลงมาเที่ยวมาเล่นกิจกรรมกับเรากัน
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับจุดชมวิว ไปแล้วถ่ายรูปกัน
โอ้โหอิจฉาดอกไม้เขาจังเลย
เฮ้ยโหฮาวาน่ารักอะมาเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
จะไปโลชิงช้าค่ะ
อืม เฮ้ยเฮ้ยสวยงาม อีกทีอีกที
ถ้าเกิดมือไม่แข็งก็หลุดนะพี่นพ
เฮ้ยเสียดายรองเท้า
ไม่อยากเล่นเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยอยากมา
เฮ้ยแนนสวยว่ามันหมุนด้วย
คืนที่2ของเขาค้อ วันนี้เราพักรีสอร์ท ชื่อดังร่มกาลเวก มีหลายโซน เราอยู่โซน loft พรุ่งนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีหมอกไหม ถ้าคืนนี้ลมไม่แรง หมอกขึ้นอยู่กับลม ถ้าตอนคืนลมแรง ตอนเช้าหมอกก็จะ ฟุ้งๆ ก็ไม่ค่อยมี ก็ปลิวหมด อยากได้แบบเป็นก้อนๆ ก้อนเมฆลอยมาหน้าห้องเลยนะ เนาะ แล้วเราก็นู่น ดูดิ เอาหันไปสิ หันไปสิ
เช้านี้ได้หมอกสมใจไหมครับ
สมใจมาก ดีมาก
โอเคเช้านี้ได้หมอกสมใจไหมครับ
ก่อนกลับบ้านแวะคีโน่คาเฟ่ อยู่วิววัดผาซ่อนแก้ว แวะกินอะไรก่อน เดี๋ยวเดินทางกลับบ้าน6ชั่วโมง ทริปนี้สนุกเหมือนเดิม ไปสมใจมาก ดีมาก
โอเค
ก่อนกลับบ้านแวะคีโน่คาเฟ่ อยู่วิววัดผาซ่อนแก้ว แวะกินอะไรก่อน เดี๋ยวเดินทางกลับบ้าน6ชั่วโมง ทริปนี้สนุกเหมือนเดิม ไป พี่หงสวัสดีค่ะ